สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวัน พุธ ที่สอง ก็ เป็นการรวมสูตรครับ สูตรไหนเข้าสูตรไหน ไม่เข้าก็เอามารวมหมดครับ ก็จะมีอยู่ หกสูตร ก็รวมไว้ที่เดียวเลยครับ ใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นครับ ส่วนอันนี้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนงวดนี้ให้เด่น เด่นสามกับเก้า เด่นสามกับเก้าแต่งวดนี้ผมจับคู่ให้ด้วยครับ ก็จะให้สามเก้าเก้าสามแล้วก็สามสาม สำหรับสูตร ปลาตะเพียนสูตร เก่าสูตรนี้ครับเพราะว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้เด่นหนึ่งกับเจ็ด ก็มันก็มาที่หนึ่งหนึ่งถ้าเราจับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งก็อาจจะถูกไปที่หนึ่งหนึ่ง เพราะว่าสูตรนี้ไม่ไม่ไม่ได้จับสองตัวครับ เป็นการหาตัวเด่น งวดนี้ก็เลย ได้สามกับเก้า ก็จับคู่ให้สามเก้าเก้าสามแล้วก็สามสาม ส่วน ลาวพัฒนาหนึ่ง ลาวพัฒนาหนึ่งงวดที่แล้วก็ เข้าไปที่หนึ่งหนึ่ง สำหรับลาวพัฒนาหนึ่งงวดที่แล้วงวดนี้ก็ คำนวณออกมาแล้วได้แปดหนึ่งเก้า ก็ให้เด่นศูนย์กับสาม นี่ครับลาวพัฒนาหนึ่ง งวดนี้ให้เด่นศูนย์ สาม แปด จากลาวพัฒนาหนึ่งก็เอาสามตัวนี่ครับ เอามาตั้งและคำนวณออกมาแล้วได้ได้แบบนี้เป็นลาวพัฒนาสอง ลาวพัฒนาสองก็มีเจ็ดแปดสี่สามหนึ่งสอง สองสูตรนี้ก็จะตรงกันที่เลขหนึ่งสาม หนึ่งสามแล้วก็แปด นี่ครับสองสูตรนี่มันจะตรงกันอยู่ นี่เลขหนึ่ง เลขสามเลขแปด นี่ครับเลขหนึ่งเลขสามเลขแปด แล้วส่วน ลาวพัฒนาบนกับล่าง งวดที่แล้ว สูตร สูตรนี้เข้าล่างไปครับ ที่จับคู่ไว้ให้มันเข้าไปสองแปดอันนี้ล่างก็มาล่าง ส่วนบนงวดที่แล้วหลักสิบให้หนึ่งสองสามก็มาหนึ่ง ก็เลขก็ออกไปที่หนึ่งหนึ่ง อันนี้ งวดใหม่ครับนี่ก็ลงให้ตรงนี้ หลักสิบล่างงวดนี้ได้สี่ห้าหก ก็จับคู่ได้แบบนี้ครับ สิบบน หลักสิบได้หนึ่งสองสาม ก็จับคู่ให้แบบนี้ครับ แล้วลาวพัฒนาใหม่ ลาวพัฒนาใหม่สูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าไปที่หนึ่งหนึ่งสามตัวตรงนี้ตรงนี้ก็มีหนึ่งหนึ่ง ก็สองแปดก็มาตรงนี้ แถวยาวๆเนี่ยครับ ก็จะมาตรงนี้ แต่เด่นผมให้เด่นห้ากับแปดมันก็มาสองแปด อย่างตรงนี้ให้สี่กับแปดก็ออกไปที่สี่แปด งวดนี้ห้ากับแปด ก็มันมาแค่แปดตัวเดียวแต่สองมาอยู่ข้างบน วันนี้ก็ ตัวนี้ครับ สองกับสาม แล้วก็กันตัวนี้ไว้กันแปด เพราะว่างวดที่แล้ว มันเข้าแบบนี้ครับ เห็นไหม สองแปด ถ้าจับสามตัวนี่ก็จะมีสองแปดแล้วก็ห้าแปด นี่ครับ สองแปดห้างวดที่แล้วก็เลขมันออกไปที่สองแปด งวดนี้ให้เพิ่มแปด แปดสามสอง นี่ครับ ให้แปดสามสอง แล้วก็ งวดนี้จับคู่ให้ครับเป็นชุดเลย ก็จะได้สองสาม สามแปดสามห้าแปดสามห้าแปดแล้วก็ห้าสาม ชุดสามตัวก็มีสองสามห้าสองสามแปด และก็แปดสามสองอันนี้เป็นชุดสามตัวครับ คลิปนี้ก็ ลงให้ครบทุกตัวครับ ส่วนลาวพัฒนาใหม่งวดที่แล้วก็เข้าแถวแบบนี้ครับ มันเข้าไปที่หนึ่งหนึ่ง ก็เลขก็ออกไปที่แปดหนึ่งหนึ่งงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็ เราจะไม่คำนวณก็ไม่ได้เพราะเลขมันก็ยังเข้าอยู่ครับ เพราะว่างวดที่แล้วมันก็เข้าไปที่หนึ่งหนึ่งแบบเนี้ย มันก็มาสองแปดแบบเนี้ยเนี่ยหนึ่งหนึ่ง เลขสามตัวเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงนี้ไม่มามันก็จะมาตรงนี้ เป็นแบบนี้ แถวนี้ แต่งวดที่แล้วแถวนี้มันมา แถวนี้มันก็มา แล้วงวดนี้ได้สองสามห้า นี่ครับ เท่ากับว่าสองสามห้านี่มีสองกับสามมีแปด สำหรับสูตรนี้ผมจะให้เด่น สองสามแปดครับ ตัวเด่นเลย สำหรับลาวพัฒนาใหม่นี่ เอาเป็นตัวเด่นสองสามแปดเลยครับ นี่ครับ ก็เอาลองไปพิจารณาดูครับท่านตามสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นครับ ลาวพัฒนาสอง อันนี้พัฒนาหนึ่งเอออันนี้ปลาตะเพียนอันนี้พัฒนาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ชุดบนล่างครับ งวดที่แล้วก็เข้าล่าง แต่เลขหลักสิบหลัก สิบบนล่างนี่มาตลอดครับเลขสามตัวข้างบนอย่างเงี้ย มาทุกงวดครับตั้งแต่คำนวณมาเนี่ย ถ้ามันไม่เข้าคู่สามตัวนี่มันก็จะมาหลักสิบตัวหนึ่งอันนี้ก็จะมาหลักสิบเหมือนกันงวดที่แล้วล่างเข้าสองแปดไปตรงๆก็จับคู่ให้สองแปด อันนี้ก็ลาวพัฒนาใหม่ ก็คลิปนี้ก็เอาลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สองครับ เดือนสิบปีหกเจ็ดก็เอามาฝากทุกๆท่านแค่นี้ครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ